ครับ โดยตอนนี้เป็น ตู้ควบคุมนะครับ โดยตัวนาฬิกาอนาล็อกนะครับ เราสามารถตั้ง ให้มันทำงานได้เป็นช่วงๆนะครับ อย่างเช่นเราโยกตั้งแต่ให้มันทำงานตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ นะครับตีหนึ่งถึงตีสี่นะครับ เราก็โยกแบบนี้นะครับ เราโยกเป็นช่วงๆได้นะครับ ก็คือถ้าวงนอกเนี่ยตัว dip switch เนี่ยถ้าวงนอกถ้ามันเดินมาถึงตรง ตัว preset time นะครับ มันก็จะเริ่มทำงานตามที่เราตั้งไว้นะครับ พัดลมระบายอากาศมันก็จะเริ่มเดินทำงานตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสี่นะครับแล้วก็จะหยุดการทำงาน แล้วก็มาจะเริ่มทำงานอีกทีหนึ่งก็คือที่เวลาหกนาฬิกานะครับผม หรือเราต้องการให้ทำงานที่ ช่วงยี่สิบนาฬิกานะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ก็ตั้งเป็นช่วงหน้าแบบนี้นะครับ เราก็โยกออก อมาวงนอกนะครับ ถ้าเราต้องการปิดนะครับ ก็โยกเข้าไปข้างในนะครับ พอมาถึงช่วงเวลานี้มันก็จะพัดลมก็จะหยุดการทำงานนะครับ ครับ ก็คือตัวนาฬิกาอนาล็อกเนี่ยสามารถไป ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมอเตอร์ พัดลม หรือไฟฟ้าแสงสว่างต่างๆนะครับ ภายในอาคารนะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ หลักการปรับก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่ากรณีที่ไฟดับ ตัวนาฬิกาที่เป็น real time ที่เป็นนาฬิกาจริงอ่ะมันอาจจะไม่โชว์อาจจะไม่ตรงกับเวลาจริงแล้วก็สามารถปรับตั้งได้ครับ ก็คือหมุนปรับตั้งได้ตรงนี้นะครับ ก็หมุนได้เลยครับ นะครับ มันก็สามารถหมุนได้เลยนะครับ หมุนกลับมานะครับ พอหมุนผมพอผมหมุนปรับมาช่วงนี้นะครับ ตัว พัดลมตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในช่วง off นะครับ ผมหมุนกลับมาปุ๊บอ่า ตอนนี้ตั้งเวลาอยู่ที่ อ่า ต้องเป็นเวลาจริงครับ หมุนมาอีกรอบหนึ่งรอบที่สองนะครับ ให้เป็นช่วงเก้าโมง เก้าโมงสามสิบห้านาทีนะครับ เก้าโมงสามสิบห้านาที โอเค มันก็จะอยู่มาอยู่ที่วงในส่วนของตัววง output ที่เราควบคุม ให้การให้การเปิดการพัดลมการทำงานนะครับผม อยู่ที่ช่วงนี้นะครับ ก็จะตรงกับตัวนี้นะครับ เก้าโมงครับสามสิบห้านาทีนะครับ การปรับตั้งในส่วนของนาฬิกาก็ จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ใช้งานง่ายนะครับสำหรับนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับ เราสามารถปรับหรือว่าหมุนมือได้เลยนะครับ ส่วนตัว dip switch นี้ก็สามารถโยก ให้มาทำงานได้เลยนะครับ เพราะว่ามีปุ่มที่ control ในการ สั่ง on ให้ทำงานนะครับ ก็คือปุ่ม preset time อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ครับ โอเคนะครับผม